สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สี่ ทุกๆคนนะคะ คุณหนึ่งก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดการสร้างตารางค่าความจริงต่อกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค มาหน้านี้ หน้านี้ทุกคนต้องจำได้แล้วนะ ต้องจำได้แล้วจำได้ทุกตัวแล้วนะลูก ตรงนี้นะ ทุกตัวเลย หัวใจ หัวใจของของและคือหน้าจริง หน้าจริงหลังจริง หน้าจริงหลังจริงเป็นจริงนะคะ หน้าจริงหลังจริงเป็นจริง หัวใจของหรือคือหน้า หน้าเท็จหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ ต้องจำได้แล้วนะ หัวใจของถ้าแล้วคือหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ หัวใจของก็ต่อเมื่อตัวเหมือนกัน หน้าหลังเหมือนกันเป็นจริงนะคะ หน้าหลังเหมือนกันเห็นไหมเท็จก็เท็จเป็นจริงนะคะ ถ้าต่างกันจะเป็นเท็จเลยนะคะ หัวใจของก็ต่อเมื่อ แล้วถ้าเป็นนิเสธ นิเสธก็คือจะตรงข้าม ถ้า P จริง นิเสธ P ก็เป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็เป็นจริง ตรงนี้ต้องจำแล้วล่ะนะคะ จำให้ได้ให้หมดนะคะ P และ Q เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของอ่าตรงนี้พลาดไป นักเรียนดูนะ เพิ่มเข้าไปหน่อยลูก เพิ่มตัว R เข้าไป P Q และ R นะคะ เป็นประพจน์นะ เปลี่ยนใหม่เลยนะลูก P Q และ R เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของ P นะคะ P และ Q แล้ว R ถ้า P และ Q แล้ว R โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ามาเริ่ม นักเรียนดูนะ โจทย์ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย นักเรียนจะต้องดูว่ามีกี่ประพจน์ อันแรกนะ มีหนึ่ง อันนี้มี P หนึ่งประพจน์ มี Q หนึ่งประพจน์ แล้วก็มี R หนึ่งประพจน์ มีสามประพจน์ ดังนั้นค่าความจริงจะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่กรณีคะ มีสามประพจน์ ค่าความจริงจะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่กรณีตอบค่ะ เด็กๆ อยู่ไหมคะ อยู่ตอบค่ะ ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินครับ
ครับ มันมีทั้งหมดกี่กรณีครับ มีสามประพจน์ n เท่ากับสามนะคะ ค่าความจริงจะเกิดขึ้นทั้งหมดก็จะมีสองกำลังสาม มีกี่กรณีลูก สองกำลังสามเท่ากับ
แปดค่ะ
สี่ป่ะ
สองกำลังสามเท่ากับแปดกรณีนะคะ นักเรียนดูนะ ค่าความจริงจะเกิดขึ้นทั้งหมดแปดกรณี โอเคไหมคะ ทันนะ จากนั้นหนูมาดูลูก หนูมาดู แล้วตัว P อ่ะจะมีค่าความจริงเป็นเท่าไหร่ ตัว P นะ ตัว P ตัวนี้นะลูกนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งขอโน้ตตรงนี้หน่อยนะตัว P ตัวนี้ ตัว P มีค่าความจริงกี่กรณีนะคะ นักเรียนเอาแปดตัวนี้ของเรา เอาแปดไปหาร หารสอง แปดหารสองเหลือเท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
แปดหารสองเหลือ เหลือสี่ แปดหารสองเหลือสี่ แปดหารสองเหลือสี่ แสดงว่านะคะ แสดงว่า P จะมีค่าความจริงเรียงติดกันเลยนะลูก จริงสี่ เท็จสี่ ทันไหมลูก มีจริงสี่ เท็จสี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะ ก็จะกลายเป็นมีจริงสี่ จริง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 สี่กรณี แล้วก็มีเท็จ เท็จ เท็จ เท็จอีกสี่กรณี ใส่ค่าความจริงแรกให้ถูกนะคะ จากนั้นตัว Q มาดูที่ตัว Q ตัว Q จะมีค่าความจริงเป็นเท่าไหร่ ให้หนูเอาสี่หารสองนะคะ สี่หารสองเหลือ
สองครับ
เหลือสองครับ เหลือสองหมายความว่า Q จะมีค่าความจริง จริงสอง เท็จสอง จริงสอง เท็จสอง จริงสอง เท็จสอง เขียนไปจนครบทั้งแปดกรณี ทันนะคะ ต่อไปตัว R หรือถ้าประพจน์สุดท้ายจำนะนะลูก ตัวสุดท้ายจะมีค่าความจริงจริงกับเท็จสลับกัน เสมอ จริงเท็จ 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 ค่า R คูณหนึ่งเอามาจากไหนคูณหนึ่งเอาหารสองตัวนี้ก็จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหมสองหารสองได้หนึ่ง แสดงว่า R จะมีค่าความจริงจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะครูหารให้ดูเนี่ยคือตัวที่หนูจะต้องรู้ว่าแต่ละตัวตัวนี้นะสี่คือตัว P สองคือตัว Q สามคือตัว R เห็นไหมลูก ค่าความจริงที่จะต้องใส่ลงไปในตารางนะคะ ค่าความจริงที่ต้องใส่ลงไปในตาราง โอเคนะ เสร็จแล้วหนูจะต้องทำอะไรต่อ หนูมาดูนะลูก มาดูประพจน์ตรงนี้ พอเราใส่ค่าความจริงครบหมดแล้ว หนูมาดูที่ประพจน์ตัวนี้นะคะ หนูมี P หนูมี Q หนูมี R แล้ว ต่อไปหนูจะต้องหา P และ Q หนูจะต้องหาในวงเล็บนะคะ หาในวงเล็บก่อน ก็จะกลายเป็น ขอ
ตรง ที่วางตรงตู้กับข้าวที่วางด้านข้างประตูออก
P และ Q แล้วก็ขีดเส้น โอเค หนูหาค่าความจริง P และ Q ให้ครูนะคะอ่ะมาดู หนูเอานิ้วของหนูนะ จิ้มลงไป P กับ Q เวลาหนูทำนะอ่ะดูตัวหน้าลูก หน้าจริง หลังจริง หน้าจริง หลังจริง ดูแค่ช่อง Q กับ P นะ หน้าจริง หลังจริง เชื่อมด้วยและเป็นอะไรคะ ตอบค่ะลูก
เป็นจริงค่ะ
จริงครับ
เป็นจริงค่ะเป็นจริง
จริง
เป็นจริงค่ะ
ค่ะ
โอเค
จริง จริง
ต่อไป หน้าจริงหลังจริง เชื่อมด้วยและเป็นอะไรคะ
จริง
เป็นจริง หนูก็ใส่ช่องจริง
จริงค่ะ
ครับ
หนูดูตามครูนะ ค่อยๆทำไปนะ หน้าจริงหลังเท็จ ช่องที่สามแล้วนะคะ เชื่อมด้วยและค่าความจริงเป็น
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะ
เท็จครับ
เป็นเท็จค่ะ หน้าจริงหลังเท็จ ช่องที่สี่ค่ะ
เป็นเท็จค่ะ
เท็จครับ
เท็จ
ค่าความจริงออกมาเป็นเท็จค่ะ จะเริ่มช่องที่ห้า นะคะ หนูมาดูช่องที่ห้าช่องนี้นะคะ ขออนุญาตลบหน่อย ลบพวกนี้หน่อยดิ อ่ะ ไปดูช่องที่ห้านะคะ หน้าเท็จ ดูตัวหน้านะ ดูตัวที่ครูหนึ่งเขียนลูกศรนะคะ หน้าเท็จหลังจริง เชื่อมด้วยและเป็นอะไรคะ
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะ เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะถูกต้อง
เอสครับ
เด็กๆจำจำเลยเนาะจำเลยนะ เราถ้าเรามานั่งถามกันอย่างเงี้ยเหนื่อยตายเลย เทคนิคในการจำคือ ถ้ามีเท็จตัวหนึ่งอะลูก ถ้ามีเท็จตัวหนึ่งเท็จเลย เราใส่เท็จลงไปให้หมดเลย
ผม
จบไหม ได้ไหมคะ ได้แล้วนะ ต่อไป อ้าว จะจบแล้วนี่ ข้อนี้จบแล้วนะเนี่ย หนูได้อะไรแล้วลูก หนูมาดูตรงนี้ ครู หนูยังไม่รู้เรื่องเลย ครูจะจบอะไร หนูมาดูตัวนี้ P และ Q P และ Q คือตัวแรกใช่ไหมลูก P และ Q คือตัวนี้ใช่ไหม ส่วน R ส่วน R คือตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ R คือตัวนี้ ดังนั้น หนูเอาช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่ง หนูเอาช่องนี้นะคุณหนึ่งไฮไลท์ หนูเอาช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่ง เอาใหม่ หนูเอาช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่ง นะคะ ช่องที่หนึ่งนะ ช่องตัวหน้า แล้วหนูเอา R เอา R เป็นช่องที่สอง นะคะ แล้วเชื่อมด้วยค่าแล้ว เชื่อมด้วยตัวนี้ นะคะ เชื่อมด้วย ดูครูเขียน ไม่เอาเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนโปรแกรมใหม่แล้ว เดี๋ยวจะไปใช้ Good Note ละ แล้วก็เชื่อมด้วยค่าแล้ว เวลาหนูทำหนูดูนะลูก ตรงนี้เขียนค่ะ P และ Q วงเล็บปิดนะคะ แล้วถ้า P และ Q แล้ว R นะคะ โอเคไหม ใส่ค่าความจริงลงไปนะลูก ดูตัวหน้าก่อน ดูตัวนี้ก่อน อ่ะดูนะ หน้าจริง
ตกยาวยังว่าแบ่งครึ่งไว้ให้
เดี๋ยวก่อน เชื่อมด้วยถ้าแล้ว หัวใจของถ้าแล้วคืออะไรลูก หัวใจของถ้าแล้วคือ
หน้าทีหลังเท็จเป็นเท็จ
หน้าจริงหลังเท็จ นกนักเรียนดูนะ เรามีหน้าจริงอยู่สองตัว คือตัวนี้กับตัวนี้ ใช่ไหมคะ เรามีตัวจริงอยู่ข้างหน้าอยู่สองตัว คือตัวนี้กับตัวนี้ อ้าว ทำไม อ๋อ มันเป็นยางลบเหรอ โอเคไหมคะลูก คราวนี้ หน้าจริงหลังเท็จมีตัวนี้ หน้าจริงหลังเท็จมีตัวเดียว เป็นเท็จ ใช่ไหมคะ ตรงนี้หนูดูนะคะลูก ตรงนี้ข้างหน้าเป็นเท็จ เป็นเท็จ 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 เป็นเท็จหมดเลย ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วต้องเป็นจริงหมด โอเคไหมลูก ส่วนหน้าจริงหลังจริงเป็นจริงอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คุณหนึ่งตอบเป็นหัวใจของมัน มีอันเดียวที่เหลือหนูใส่เท็จลงไปเลย หนูใช้ปากกาสีเดียวกันได้หมดเลยนะ คุณหนึ่งใช้คนละสีเพื่อจะให้เห็นความแตกต่างว่า เออ เอาแค่หัวใจมันมาทำ พอได้หัวใจตัวที่เหลือมันก็จะจะอีกแบบหนึ่ง จะจะก็เป็นค่าความจริงอีกแบบหนึ่งไปเลยนะคะ อย่างอันนี้หัวใจของมันคือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ เชื่อไหมว่าข้อนี้มีเด็กงง เพราะเด็กจะเอาตัว R ขึ้นก่อน พอเด็กเอาตัว R ขึ้นก่อนตรงนี้หนูจะผิดทันทีเนี่ย หน้าจริงตัวนี้เห็นไหม หลังเท็จเห็นไหม หน้าจริงหลังเท็จปะ หน้าจริงหลังเท็จใช่ไหม ค่าความจริงหนูจะเปลี่ยนเลย ถ้าหนูเอาตัว R ขึ้นก่อนนะ เอาตัว R ขึ้นก่อนไม่ได้นะคะ เด็กๆ เพราะโจทย์มันให้เอาวงเล็บ เพราะโจทย์ให้เอาวงเล็บ ให้เอาในวงเล็บขึ้นก่อน ในวงเล็บก็คือตัวนี้ที่คุณหนึ่งเขียนว่าให้เอาเลขหนึ่งขึ้นก่อน ต้องดูเลขหนึ่งขึ้นก่อนนะคะ ดังนั้นเลขหนึ่งก็คือมีจริงจริง เท็จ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  ใช่ไหมลูก จริงจริงเท็จเท็จเท็จ ดังนั้นก็ต้องดูตัวเลขหนึ่งเป็นตัวหน้านะคะ แล้วก็ดูตัว R เป็นตัวหลังนะคะ ค่าความจริงก็จะออกมาแบบนี้ ผ่านนะ ข้อนี้จบแล้วค่ะลูก